ชาว ThaiMyth ครับ ลองคิดดูให้ดี ถ้ามีเอกสารลับที่ถูกปิดผนึกไว้แน่นหนานานกว่า ห้าสิบ ปี แล้ววันหนึ่ง รัฐบาลสหรัฐต้องยอมเปิดมันออกมาให้คนทั้งโลกได้เห็นคำถามคือ ในเอกสารพวกนั้นมีอะไรที่พวกเขาไม่อยากให้เราได้รู้ สวัสดีครับ แอดมินจากช่อง ThaiMyth คนเดิมครับ ช่องที่รวมเรื่องจริง เรื่องลับ และเรื่องเล่าที่โลกไม่อยากให้คุณรู้ มาเล่าให้ฟังแบบเข้าใจง่าย และมีมุมคิดแบบคนไทย ยินดีต้อนรับชาว ThaiMyth ทุกคนครับ ขอบคุณที่กลับมาเจอกันอีกครั้ง ในเรื่องราวสุดเข้มข้นวันนี้ วันนี้เราจะมาคุยแฟ้มลับจากหน่วยข่าวกรองกลางของสหรัฐอเมริกา หรือที่เรารู้จักกันดีในชื่อ CIA ตามกฎหมายของเขา เอกสารของรัฐที่เคยเป็นความลับ เมื่อหมดอายุความลับตามที่กฎหมายกำหนด จะต้องเปิดให้สาธารณชนเข้าถึงได้อย่างเสรี และเมื่อถึงเวลานั้นจริง ๆ เอกสารจำนวนมหาศาลจากองค์กรที่ขึ้นชื่อว่ามีอำนาจและความลับมากที่สุดในโลก ก็ไหลทะลักออกมาสู่มือประชาชนทั่วโลก ข้างในนั้นไม่ใช่แค่รายงานภารกิจทั่วไป หรือบันทึกเบี้ยเลี้ยงของสายลับ แต่กลับเต็มไปด้วยข้อมูลของโครงการทดลองสุดล้ำขอบ วิทยาศาสตร์สุดขั้ว การเผชิญหน้ากับสิ่งที่ไม่ควรจะมีอยู่จริง และบางเรื่องที่แม้แต่นักวิทยาศาสตร์ยังต้องเงียบ นี่ไม่ใช่นิยายวิทยาศาสตร์ และไม่ใช่ทฤษฎีสมคบคิดที่เล่าต่อกันมา แต่มันคือเอกสารราชการจริง ที่มีเลขรหัส มีลายเซ็น และมีตราประทับของ CIA ครบถ้วนทุกหน้า และนี่คือสี่เรื่องลับที่ครั้งหนึ่งเคยถูกเก็บไว้ในตู้เหล็กระดับสูงสุดของประเทศมหาอำนาจ วันนี้แอดจะพาคุณไปเปิดอ่านทีละหน้า ด้วยสายตาคนไทย ที่ไม่ยอมให้โลกใบนี้โกหกเราได้อีกต่อไป ชาว ThaiMyth ครับ ถ้าคุณคิดว่าเรื่องที่รัฐบาลแอบทดลองยา แอล เอส ดี กับประชาชน เป็นเพียงทฤษฎีสมคบคิดที่ไม่มีทางเกิดขึ้นจริง แสดงว่าคุณยังไม่เคยรู้จักโครงการนี้มาก่อน ขอต้อนรับเข้าสู่ตอนแรกของแฟ้มลับ CIA ที่มีชื่อว่า MKUltra นี่คือโครงการที่เริ่มต้นขึ้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสาม โดยมีเป้าหมายที่ชัดเจน คือการควบคุมจิตใจมนุษย์ให้ได้จริง ไม่ใช่แค่ในเชิงทฤษฎี CIA หรือ Central Intelligence Agency คือหน่วยข่าวกรองกลางของสหรัฐอเมริกา มีหน้าที่รวบรวม วิเคราะห์ และดำเนินการข่าวกรองจากต่างประเทศ หน่วยงานนี้ถูกจัดตั้งขึ้นหลังสงครามโลกครั้งที่ สอง และในยุคสงครามเย็น CIA ถือเป็นกลไกหลักของสหรัฐ ในการปฏิบัติการลับ และทำสงครามข้อมูล CIA เชื่อว่า หากสามารถควบคุมความคิดของมนุษย์ได้ ก็จะสามารถเปลี่ยนพฤติกรรมของบุคคล สั่งให้ใครทำอะไรก็ได้ โดยเฉพาะในช่วงเวลาที่การแข่งขันด้านข่าวกรองรุนแรงอย่างสงครามเย็น ซึ่งทุกข้อมูลและคำสารภาพ คืออาวุธที่มีมูลค่าสูง ในโครงการนี้มีการใช้สารเคมีหลากหลายชนิด เช่น แอล เอส ดี บาร์บิทูเรต เมทแอมเฟตามีน รวมถึงเทคนิคการสะกดจิต และการทรมานทางจิตใจ เพื่อทดสอบว่ามนุษย์สามารถถูกควบคุมจากภายในได้มากน้อยแค่ไหน แอล เอส ดี ย่อมาจาก Lysergic Acid Diethylamide เป็นสารที่ออกฤทธิ์ต่อระบบประสาทอย่างรุนแรง ทำให้ผู้ใช้เกิดภาพหลอนและบิดเบือนความเป็นจริง เดิมที แอล เอส ดี ถูกพัฒนาเพื่อใช้ในวงการจิตเวช แต่เมื่ออยู่ในมือของ CIA มันกลับถูกใช้เป็นเครื่องมือ เพื่อทำลายกลไกการรับรู้ และการควบคุมตนเองของมนุษย์ สิ่งที่น่ากลัวคือ คนที่ถูกใช้ในการทดลองส่วนใหญ่ไม่เคยรู้ตัวเลยว่าตัวเองกำลังตกอยู่ในการทดลองทางจิต พวกเขาเป็นทั้งประชาชนทั่วไป นักโทษ ผู้ป่วยในโรงพยาบาลจิตเวช และแม้แต่นักศึกษาตามมหาวิทยาลัยต่างๆ บางโครงการย่อย เช่น Sub-Project หกสิบแปด ที่ดำเนินการในแคนาดา ใช้การช็อคไฟฟ้า และการล้างสมองซ้ำๆ จนผู้ถูกทดลองลืมแม้กระทั่งชื่อของตนเอง ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสาม ผู้อำนวยการ CIA ขณะนั้นได้ออกคำสั่งให้ทำลายเอกสารทั้งหมดที่เกี่ยวข้องกับ MKUltra อย่างไรก็ตาม ยังมีเอกสารบางส่วนที่รอดจากการทำลาย และถูกเปิดเผยต่อสาธารณะในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด การเปิดเผยนี้กลายเป็นจุดเริ่มต้นของแรงสั่นสะเทือนครั้งใหญ่ในวงการข่าวกรองอเมริกัน วุฒิสภาสหรัฐ ต้องตั้งคณะกรรมการสอบสวนพิเศษขึ้นมา ในชื่อ Church Committee ซึ่งมีหน้าที่ตรวจสอบการใช้อำนาจเกินขอบเขตของหน่วยงานข่าวกรองอย่าง CIA และ เอฟ บี ไอ โดยเฉพาะโครงการที่กระทบสิทธิมนุษยชนขั้นพื้นฐาน ผลการสอบสวนชี้ชัดว่า โครงการ MKUltra มีการละเมิดสิทธิมนุษยชนอย่างร้ายแรง ทั้งในด้านจริยธรรม การแพทย์ และกฎหมายระหว่างประเทศ นอกจากนี้ยังพบว่าโครงการดังกล่าวไม่ประสบความสำเร็จในเชิงยุทธศาสตร์ข่าวกรอง เพราะไม่สามารถควบคุมจิตใจมนุษย์ได้จริงตามที่ตั้งเป้าไว้ มีเพียงผลกระทบทางจิตใจที่รุนแรง และความเสียหายที่ไม่อาจประเมินค่าได้ต่อผู้ถูกทดลอง เมื่อผลสอบสวนปรากฏว่ามีผู้เสียหายจำนวนมากจากโครงการนี้ รัฐบาลจึงต้องยอมจ่ายเงินชดเชยให้กับบางราย หนึ่งในคดีที่โด่งดังที่สุด คือกรณีของแฟรงค์โอซึน นักวิทยาศาสตร์ที่ทำงานด้านอาวุธชีวภาพให้กับกองทัพสหรัฐ เขาเสียชีวิตอย่างมีเงื่อนงำหลังถูกวางยา แอล เอส ดี โดยไม่รู้ตัว ศพของเขาถูกพบว่าตกจากตึกสูงที่โรงแรมในนิวยอร์ก แม้ทางการจะสรุปว่าเป็นการฆ่าตัวตาย แต่หลายฝ่ายเชื่อว่าเป็นการฆ่าปิดปาก แอล เอส ดี ซึ่งเป็นสารสำคัญในการทดลองนี้ มีฤทธิ์กระตุ้นระบบประสาทอย่างรุนแรง ทำให้เกิดภาพหลอน ความจริงบิดเบือน และจิตใจแตกสลาย การที่คนธรรมดาถูกให้สารนี้ โดยไม่รู้ตัว เปรียบเสมือนกับการทำลายบุคคลจากภายในอย่างเลือดเย็น โดยที่เขาไม่มีโอกาสปกป้องตัวเองเลยแม้แต่น้อย และนี่คือบทสรุปของโครงการ MKUltra ที่ยืนยันแล้วว่าเป็นความจริง มีเอกสารรองรับจากรัฐบาล มีคณะกรรมการสืบสวนระดับชาติ และมีเหยื่อจำนวนมากที่ต้องแบกรับผลของมันมาจนถึงทุกวันนี้ แต่มันยังไม่ใช่ที่สุดครับ เพราะก่อนที่จะมี MKUltra CIA เคยมีอีกโครงการหนึ่งที่ลึกกว่า โหดกว่า และมีเป้าหมายที่ฟังดูแทบไม่น่าเชื่อ ชาว ThaiMyth ครับ ก่อนที่โลกจะรู้จักชื่อ MKUltra ยังมีอีกหนึ่งโครงการจาก CIA ที่ทั้งลึกลับและโหดเหี้ยมยิ่งกว่า นั่นก็คือ Project ARTICHOKE โครงการนี้ถือกำเนิดขึ้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบเอ็ด ซึ่งก่อตั้งก่อน MKUltra ถึง สอง ปี และถูกเก็บงำไว้ภายใต้ชั้นความลับสูงสุด เป้าหมายของมันก็ไม่ใช่อะไรที่เบาเลยครับ เพราะพวกเขาต้องการจะบงการพฤติกรรมมนุษย์ให้สามารถฆ่าได้ โดยไม่รู้ตัวว่าถูกสั่งให้ทำ Artichoke อยู่ภายใต้การดูแลของ Office of Scientific Intelligence ฝ่ายหนึ่งใน CIA ที่มีหน้าที่พัฒนาเทคโนโลยีล้ำยุค เพื่อใช้ในภารกิจลับ โดยเฉพาะการใช้วิธีการทางจิตวิทยาและชีวเคมี เพื่อควบคุมมนุษย์ให้ได้แบบเบ็ดเสร็จ สิ่งที่ทำให้ Artichoke โดดเด่นและน่าขนลุก คือความตั้งใจจะเจาะลึกเข้าไปถึงแก่นของจิตใจมนุษย์ โดยใช้ทั้งสารเคมีเชื้อโรค และเทคนิคจิตวิทยาขั้นสูง เพื่อทำลายสัญชาตญาณเอาตัวรอดที่เป็นรากฐานของมนุษย์ทุกคน สารที่ถูกนำมาใช้ในการทดลอง เช่น แอล เอส ดี บาร์บิทูเรต เฮโรอีน เพโยต รวมไปถึงการจงใจปล่อยเชื้อไข้เลือดออก เพื่อให้จิตใจของเป้าหมายเปราะบางถึงขีดสุด จากนั้นจึงเข้าสู่ขั้นตอนของการสะกดจิตแบบซับซ้อน ที่เรียกว่าการซ้อนชั้นจิตสำนึก วิธีนี้คือการฝังคำสั่งลงไปในระดับลึกของจิตใต้สำนึก โดยตั้งเงื่อนไขให้บุคคลสามารถลอบสังหาร หรือกระทำสิ่งใดก็ตามโดยไม่รู้ตัว และเมื่อภารกิจจบลง เขาจะไม่มีแม้แต่เศษเสี้ยวของความทรงจำที่เหลืออยู่ในหัว สิ่งที่น่าหนักใจกว่าคือ ผู้ที่ถูกใช้ในการทดลองเหล่านี้ไม่ใช่ศัตรู แต่กลับเป็นนักโทษ เชลยศึก ผู้แปรพักตร์ และแม้แต่เจ้าหน้าที่ของ CIA เอง หากจะพูดถึงความโหดในระดับประวัติศาสตร์โลก Project ARTICHOke ก็ไม่ใช่โครงการเดียวที่ก้าวข้ามเส้นจริยธรรม เพราะในช่วงเวลาไล่เลี่ยกัน ญี่ปุ่นก็เคยมีหน่วย เจ็ดสามหนึ่ง ซึ่งเป็นหน่วยลับของกองทัพจักรวรรดิที่ดำเนินการทดลองมนุษย์ในระดับที่ไม่มีคำว่าสงสาร หน่วย เจ็ดสามหนึ่ง ทดลองกับเชลยศึกจีน และชาวต่างชาติด้วยวิธีสุดโหด เช่น ผ่าคนเป็นปล่อยเชื้อโรคเข้าร่างกายโดยตรง แช่คนในน้ำเย็นจัด และทดลองอาวุธชีวภาพโดยไม่แจ้งให้เหยื่อรู้ตัวแม้แต่น้อย ถ้า Artichoke คือการเปลี่ยนพฤติกรรมจากภายในอย่างลึกซึ้ง หน่วย เจ็ดสามหนึ่ง ก็คือการเอาร่างมนุษย์มาเป็นสนามทดสอบอย่างโจ่งแจ้ง และเหี้ยมเกรียมถึงราก อีกโครงการหนึ่งที่ควรพูดถึงควบคู่กันคือ Project Bluebird ซึ่งเป็นต้นแบบก่อนที่ Artichoke จะถือกำเนิด Bluebird เริ่มในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ โดยมีเป้าหมายศึกษาวิธีการสะกดจิต และการใช้ยาในกระบวนการสอบสวนผู้ต้องสงสัย ถือว่าเป็นรากฐานที่ CIA ใช้พัฒนาเทคนิคควบคุมจิตใจในโครงการถัดไป ความต่างระหว่าง MKUltra กับ Artichoke ไม่ได้อยู่ที่เวลาเพียงอย่างเดียว แต่ยังอยู่ที่ระดับความลึกในการแทรกแซง MKUltra เน้นการทดสอบการสะกดจิต และยาเสพติด เพื่อดัดแปลงความคิด ส่วน Artichoke มุ่งตรงไปที่การลบล้างความเป็นมนุษย์ เปลี่ยนคนธรรมดาให้กลายเป็นเครื่องจักรฆ่าโดยสมบูรณ์ หัวใจของ Artichoke คือการควบคุมสัญชาตญาณเอาตัวรอด ซึ่งเป็นสิ่งที่ติดตัวมนุษย์มาแต่เกิด เมื่อสัญชาตญาณนี้ถูกทำลาย คนคนหนึ่งจะไม่กลัวตาย ไม่กลัวผิด และไม่รู้ตัวว่ากำลังจะทำร้ายใคร เทคนิคสะกดจิตที่ใช้ในอาร์ติโชกอ้างอิงจากแนวคิดของฟรอยด์การเรียนรู้แบบเงื่อนไขของอีวาน ปัปลอฟ และงานวิจัยร่วมกับนักจิตวิทยาชั้นนำในยุโรปและแคนาดา โดยเฉพาะกลุ่มที่ศึกษาเรื่อง Post-Hypnotic Suggestion หรือการสั่งให้ทำสิ่งหนึ่งในภายหลัง โดยที่ไม่รู้ว่าเคยถูกสั่งมาก่อน แม้ว่าเอกสารส่วนใหญ่ของอาร์ติโชกจะยังอยู่ในแฟ้มลับของ CIA แต่เอกสารบางชุดที่หลุดออกมาได้ยืนยันแล้วว่าโครงการนี้ไม่ใช่เรื่องแต่ง และแนวคิดนักฆ่าไร้ตัวตน ไม่ได้เป็นแค่จินตนาการในหนังสายลับ จากความพยายามจะควบคุมสมองแบบตรงๆ CIA ก็เริ่มหันไปมองอีกทางหนึ่ง ถ้าการใช้ยาและการสะกดจิตยังไม่พอ แล้วถ้ามนุษย์สามารถมองเห็นสิ่งที่อยู่นอกเหนือประสาทสัมผัสทั้งห้าได้ล่ะ ชาว ThaiMyth ครับ จากความพยายามของ CIA ที่จะควบคุมจิตใจมนุษย์ในโครงการอาร์ติโชก เรื่องราวต่อจากนั้นยิ่งน่าทึ่งยิ่งขึ้นไปอีก เพราะครั้งนี้พวกเขาไม่ได้พยายามเปลี่ยนความคิดของใครอีกแล้ว แต่กลับเชื่อว่ามนุษย์บางคนอาจมีความสามารถพิเศษ ที่ใช้จิตใจมองเห็นสิ่งที่อยู่ไกลออกไปได้ โดยไม่ต้องใช้ตาเลยแม้แต่น้อยนี่คือ Stargate Project โครงการลับที่รัฐบาลสหรัฐ ลงทุนทำจริงระหว่างปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า โดยร่วมมือกับ Stanford Research Institute หรือ S R I ซึ่งเป็นหนึ่งในองค์กรวิจัยชั้นแนวหน้าของประเทศด้านจิตวิทยา และวิทยาศาสตร์ประยุกต์ เอส อาร์ ไอ ก่อตั้งขึ้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบหก ตั้งอยู่ที่เมืองเมนโลพาร์ค รัฐแคลิฟอร์เนีย แม้จะแยกตัวจากมหาวิทยาลัยสแตนฟอร์ดอย่างเป็นทางการ แต่ก็ยังคงทำงานร่วมกันในโครงการที่เกี่ยวข้องกับเทคโนโลยีความมั่นคงระดับชาติอยู่เรื่อยมา เป้าหมายของโครงการนี้คือการฝึกฝนบุคคลที่มีศักยภาพด้านจิตสัมผัส ให้สามารถใช้ทักษะที่เรียกว่า Remote Viewing หรือการมองเห็นระยะไกล เพื่อเข้าถึงข้อมูลที่อยู่ห่างไกล ข้ามพรมแดน หรือแม้แต่ข้ามกาลเวลาได้ โดยไม่ต้องอาศัยอุปกรณ์หรือการเดินทางใดๆ บุคคลสำคัญที่ถูกบันทึกไว้ในโครงการนี้มีหลายคน แต่ชื่อที่คนในวงการต้องรู้จักคือ อินโกสวอน ศิลปินผู้บุกเบิกเทคนิค Remote Viewing สมัยใหม่ ซึ่งอ้างว่าสามารถมองเห็นรายละเอียดของดาวพฤหัสบดีได้ก่อนที่ยานโวเยเจอร์จะเดินทางไปถึงและอีกคนคือโจเซฟ แม็กโมเนอาเจินอดีตทหารข่าวกรองที่ผ่านการฝึกพลังจิตในระดับลึก เขาเคยถูกใช้ในภารกิจสืบค้นเป้าหมายลับหลายรายการ และยังได้รับเหรียญเกียรติยศจากกองทัพสหรัฐ เป็นการยืนยันผลงาน โครงการนี้ไม่ได้จำกัดอยู่แค่ในห้องทดลอง แต่มีการนำมาใช้จริงในระดับปฏิบัติการ เช่น ใช้ตามหาฐานอาวุธลับของโซเวียต ตรวจหาตัวประธานาธิบดีที่ถูกลักพาตัว และไล่ล่าที่ซ่อนของผู้นำทหารฝ่ายตรงข้ามในยุคสงครามเย็น โดยเฉพาะพื้นที่อย่างไซบีเรีย ซึ่งเป็นหัวใจของความมั่นคงโซเวียตในเวลานั้น คำว่า Remote Viewing หมายถึงความสามารถในการเข้าถึงข้อมูลหรือเห็นภาพจากระยะไกล โดยไม่ต้องพึ่งพาประสาทสัมผัสทั้ง ห้า การฝึกเริ่มต้นจากการทำสมาธิเพื่อให้จิตนิ่ง กำหนดจุดเป้าหมาย และจดบันทึกสิ่งที่มองเห็นผ่านจินตภาพ ซึ่งนักวิจัยของ เอส อาร์ ไอ ได้ออกแบบกระบวนการนี้ให้ทำซ้ำได้อย่างมีระบบ เพื่อเปรียบเทียบผลลัพธ์ในแต่ละรอบอย่างเป็นวิทยาศาสตร์ แม้ในแวดวงวิทยาศาสตร์ Remote Viewing ยังคงเป็นประเด็นถกเถียง แต่ก็มีงานวิจัยจำนวนไม่น้อยที่พยายามตรวจสอบ เช่น งานของรัสเซลทาและ ฮาโรน พัตออฟ สองนักฟิสิกส์ผู้บุกเบิกโครงการในสวีและการประเมินโดย American Institute of Research ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า ที่แม้จะสรุปว่ายังไม่มีหลักฐานมากพอจะใช้ในเชิงยุทธศาสตร์ แต่ก็ยอมรับว่าบางผลลัพธ์นั้นแม่นยำจนน่าประหลาดใจ หนึ่งในกรณีที่ถูกพูดถึงมากที่สุดคือการตามหาตัวพลเอก มานูเอล โนริเอกา ผู้นำเผด็จการของปานามาในช่วงสงครามปานามา ข้อมูลที่ได้จากการ Remote Viewing สามารถนำทางทีมข่าวกรองสหรัฐ ไปปิดล้อมเป้าหมายได้ภายในเวลาอันสั้น ซึ่งเรื่องนี้ถูกบันทึกไว้ในแฟ้มลับของหน่วยข่าวกรองอย่างชัดเจน ว่ามีการใช้พลังจิตในปฏิบัติการจริง โครงการ Stargate ถูกยุติในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า หลังจากกระทรวงกลาโหมได้รับผลสรุปว่า แม้จะมีความเป็นไปได้บางส่วน แต่ยังไม่สามารถใช้เป็นเครื่องมือในภารกิจระดับชาติได้อย่างมั่นใจ อย่างไรก็ตาม นักวิจัยจำนวนไม่น้อยยังคงสนใจศึกษาเรื่องนี้ต่อ และแนวคิด Remote Viewing ก็กลายเป็นแรงบันดาลใจให้กับสื่อหลากหลาย ทั้งภาพยนตร์ วรรณกรรม และกลุ่มศึกษานอกกระแส เช่น ภาพยนตร์เรื่อง The Men Who Stare at Ghosts ที่ดัดแปลงมาจากชีวิตจริงของอดีตเจ้าหน้าที่ที่เคยมีส่วนร่วมกับโครงการนี้ แต่ทั้งหมดนี้ยังถือว่าอยู่ในขอบเขตที่พอจะอธิบายได้ด้วยหลักการทางวิทยาศาสตร์ หรืออย่างน้อยก็ยังอยู่ในขอบเขตที่มนุษย์พอจะเข้าใจได้ ทว่าเอกสารอีกฉบับที่หลุดออกมาจากแฟ้มลับของ CIA กลับไม่เป็นเช่นนั้น เพราะมันพูดถึงสิ่งที่ไม่ใช่มนุษย์ และผลที่เกินขีดจำกัดของโลกวิทยาศาสตร์ที่เราเคยรู้จัก ถ้าคุณฟังมาทั้งหมดแล้วคิดว่าสิ่งที่ CIA ทำมันล้ำเกินจะจินตนาการไหว ตอนนี้แหละครับที่เรากำลังก้าวข้ามเส้นแบ่งของโลกวิทยาศาสตร์ไปสู่สิ่งที่แม้แต่คำว่าลึกลับ ก็ยังอธิบายได้ไม่หมด เพราะสิ่งที่เรากำลังจะเล่า ไม่ใช่เรื่องของพลังจิต ไม่ใช่แค่เรื่องความลับทางทหาร แต่มันคือการเผชิญหน้าระหว่างมนุษย์ กับสิ่งที่อาจไม่ใช่มนุษย์เลยก็ได้ นี่คือเหตุการณ์ที่ถูกบันทึกไว้ในเอกสารลับของ CIA ภายใต้รหัส ดอกศูนย์ศูนย์ศูนย์ห้าห้าหนึ่งเจ็ดเจ็ดหกหนึ่ง รายงานที่ว่าด้วยเหตุการณ์ประหลาดในยูเครนช่วงปลายทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ ซึ่งอ้างอิงจากข้อมูลของหน่วยข่าวกรองโซเวียต KGB โดยตรง แคว้นเชอร์นิฮิฟ ซึ่งเป็นจุดเกิดเหตุ อยู่ในภาคตะวันออกเฉียงเหนือของยูเครน ใกล้ชายแดนรัสเซีย ในยุคนั้นอยู่ภายใต้การควบคุมของกองทัพโซเวียตอย่างแน่นหนา และมีฐานทัพลับจำนวนมากที่ไม่มีแม้แต่ชื่ออยู่บนแผนที่ ปัจจุบันพื้นที่นี้ก็ยังเป็นสมรภูมิสำคัญของความขัดแย้งระหว่างยูเครนกับรัสเซีย เรื่องมีอยู่ว่าหน่วยทหารโซเวียตในพื้นที่ดังกล่าว ได้ตรวจจับวัตถุบินไม่ทราบที่มาเคลื่อนที่เหนือเขตหวงห้ามทางทหารด้วยความเร็วสูงผิดปกติ พวกเขาจึงตัดสินใจยิงตอบโต้ด้วยขีปนาวุธต่อต้านอากาศยาน และสามารถสอยวัตถุนั้นร่วงลงมาได้สำเร็จ แต่สิ่งที่ตามมานั้นไม่ใช่เศษโลหะของเครื่องบินศัตรู หรือซากอากาศยานลับจากตะวันตก หากแต่เป็นวัตถุทรงกลมเรียบไร้รอยต่อ สีเงินแวววาวผิดธรรมชาติ และที่ทำให้ทุกอย่างเปลี่ยนไปก็คือ สิ่งมีชีวิตประหลาดห้าตนที่ก้าวออกมาจากซากยานนั้น พวกมันสูงโปร่ง ผิวกายโปร่งแสง มีแสงบางๆเปล่งจากตัวเหมือนเรืองรองในความมืด ราวกับไม่ได้ทำจากเนื้อเยื่อใดๆที่มนุษย์รู้จัก ตามรายงานระบุว่า พวกมันรวมตัวกันก่อนจะปล่อยแสงวาบสีขาวจ้า พลังแสงคล้ายคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าความถี่สูงพุ่งออกมาในชั่วพริบตา ส่งผลให้ทหารโซเวียต ยี่สิบสาม นายในรัศมี ถูกแปรสภาพเป็นหินอย่างฉับพลัน ทั้งเนื้อหนัง ผิวหนัง โครงกระดูก และแม้แต่เครื่องแบบยังแข็งราวหินแกรนิต ทิ้งไว้เพียงภาพที่ชวนขนลุกอย่างแท้จริง ซึ่งถ้าจะพูดให้เห็นภาพแบบบ้านๆ ก็ต้องบอกว่าโซเวียตนี่แหละครับโหดสัตว์รัสเซีย เลี้ยงหมีแทนหมาได้ยังไม่สะเทือน แต่มาเจอเหตุการณ์แบบนี้ยังต้องยอมเงียบกันทั้งกองร้อย ผู้รอดชีวิตเพียงสองนาย ซึ่งอยู่ห่างออกไปนอกรัศมีแสง ระบุว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นเร็วมากจนตั้งตัวไม่ทัน และทั้งสองคนมีอาการช็อกถึงขั้นไม่สามารถพูดออกมาได้เป็นชั่วโมง เมื่อเรื่องราวถึงหูสายบัญชาการ KGB จึงรีบเข้าควบคุมพื้นที่ทันที และมีคำสั่งให้นำร่างทหารที่เสียชีวิตไปยังศูนย์วิจัยลับเพื่อศึกษาสภาพร่างกายอย่างละเอียด โดยปกติแล้ว หน่วยวิจัยลับของ KGB จะดำเนินการภายใต้กระทรวงความมั่นคงแห่งรัฐของสหภาพโซเวียต ซึ่งมีแผนกพิเศษด้านวิทยาศาสตร์ล้ำสมัย และปรากฏการณ์เหนือธรรมชาติอยู่จริง แม้จะไม่เคยมีการยืนยันจากรัฐบาลโซเวียต แต่ในเอกสารภายในยุคสงครามเย็นก็มีร่องรอยของการศึกษาเรื่องเหล่านี้อย่างจริงจัง สิ่งที่น่าสนใจคือ CIA ไม่ได้รับข้อมูลนี้โดยตรงจากสายลับหรือการสอดแนม แต่เป็นการเก็บรวบรวมจากหน่วย เอฟ บี ไอ เอส หรือ Foreign Broadcast Information Service ซึ่งมีหน้าที่แปลข่าวสารจากสื่อต่างประเทศ โดยเฉพาะจากประเทศในกลุ่มคอมมิวนิสต์ ข้อมูลต้นทางมาจากปราฟดา หนังสือพิมพ์ของรัฐโซเวียตที่ขึ้นตรงกับพรรคคอมมิวนิสต์ และถูกใช้เป็นเครื่องมือเผยแพร่ข่าวภายใต้การควบคุมของ KGB แม้จะเป็นเพียงข่าวหนึ่งในหนังสือพิมพ์ แต่เมื่อพิจารณาจากความเข้มข้นของเนื้อหา และความจริงที่ว่า CIA ได้จัดเก็บข่าวนี้ไว้ในระบบอย่างเป็นทางการ แถมไม่เคยมีเอกสารใดของสหรัฐ ออกมาโต้แย้งหรือปฏิเสธเรื่องนี้อย่างชัดเจน ความเงียบของ CIA จึงยิ่งทำให้มันน่าสงสัยยิ่งขึ้น เหตุการณ์นี้ถูกเปิดเผยภายใต้กฎหมาย Freedom of Information Act หรือ FOIA ซึ่งเปิดทางให้เอกสารลับจำนวนมากถูกปลดผนึกเมื่อครบกำหนด FOIA คือกลไกสำคัญที่ทำให้รัฐบาลสหรัฐต้องเปิดเผยข้อมูลบางส่วนต่อสาธารณะ และนำไปสู่การสร้างระบบ ซี อาร์ อี เอส ที หรือ CIA Record Search Tool ฐานข้อมูลเอกสารลับที่ปลดล็อกแล้ว ซึ่งเปิดให้ประชาชนทั่วไปสามารถค้นหาได้ด้วยตัวเอง แน่นอนว่าแค่มีเอกสารยังไม่อาจยืนยันว่าเรื่องนี้เป็นความจริงทั้งหมด แต่ในโลกของข่าวกรอง การวิเคราะห์เอกสารต้องดูหลายมิติ ทั้งแหล่งที่มาลำดับเหตุการณ์ คำยืนยันจากแหล่งอื่น และสำคัญที่สุดคือ ปฏิกิริยาของหน่วยข่าวกรองเองว่าพวกเขารับมือกับข้อมูลอย่างไร และในกรณีนี้ สิ่งที่เราเห็นคือ CIA จัดเก็บเรื่องนี้ไว้อย่างเป็นทางการ นำเข้าสู่ระบบข้อมูลข่าวกรอง และไม่เคยปัดตกหรือชี้แจงใดๆกับสาธารณะเลยแม้แต่น้อย ทั้งที่เนื้อหานั้นหนักหน่วงเกินกว่าจะเป็นแค่ข่าวโหล คำถามจึงไม่ได้อยู่แค่ว่าเรื่องนี้จริงไหม แต่คือทำไมพวกเขาถึงเลือกเก็บมันไว้อย่างเงียบๆ และทั้งหมดนี้ทำให้เราอดสงสัยไม่ได้ว่าเรื่องนี้เป็นเพียงความเข้าใจผิดของคนยุคนั้น หรือว่ามันคือเศษเสี้ยวของความจริงบางอย่างที่ไม่ควรหลุดออกมาจากแฟ้มลับตั้งแต่แรก นี่คือเพียงเศษเสี้ยวของแฟ้มลับที่ครั้งหนึ่ง เคยถูกซุกซ่อนไว้ในห้องใต้ดินของรัฐ และในวันนี้มันกำลังค่อยๆโผล่พ้นผิวน้ำทีละหน้าทีละบรรทัด เผยให้เราได้เห็นเบื้องหลังของโลกที่เต็มไปด้วยคำถามมากกว่าคำตอบ ถ้าข้อมูลเหล่านี้ยังเป็นเพียงแค่เศษข่าวกรอง ที่หลุดรอดออกมาจากจักรกลของความลับ แล้วคุณคิดดูสิครับ ว่าสิ่งที่ยังไม่ถูกเปิดเผยจะลึกลับน่าหวาดหวั่นหรือน่าตกใจเพียงใดสำหรับใครที่ฟังมาจนถึงบรรทัดนี้ แอดขอกราบขอบคุณชาว ThaiMyth ทุกคนจากใจจริงครับ ถ้าคุณชอบเนื้อหาแนวนี้ อย่าลืมกดติดตาม กดแชร์ หรือแวะมาคอมเมนต์เล่าสิ่งที่คุณคิด เพราะบางครั้งคำถามที่น่าสนใจที่สุดอาจไม่ได้มาจากเอกสารลับ แต่มาจากคนดูแบบคุณนี่แหละ แล้วเราจะได้กลับมาพบกันอีก กับเรื่องลับเรื่องต่อไปที่อาจเปลี่ยนมุมมองของคุณไปตลอดกาล เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ